Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
ครับก็สวัสดีปีใหม่นักลงทุนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีที่หุ้นเปิดเปิดสูงนะครับแล้วปิดต่ำนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ขอให้ลงทุน โชคดีกับการลงทุนนะครับสำหรับตลาดหุ้นนะครับในปีหน้า อย่ากังวลกับเรื่อง SET Index มากนะครับปีหน้าจะเป็น selective buy นะครับเป็นการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวนะฮะ แยกเป็นสามกลุ่มนะฮะถ้าเป็นหุ้นใหญ่เนี่ย ให้รอให้ให้รอตลาด panic นะฮะหุ้นใหญ่ก็ได้แก่กลุ่มธนาคารกลุ่มน้ำมันนะครับกลุ่มสื่อสารรอ panic นะฮะรอ panic ของกลุ่มหรือ panic ของเซ็ตค่อยเข้าไปซื้อเพื่อเล่นรอบนะครับส่วนหุ้นขนาดกลางนะครับต้องเลือกรายตัวนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับอาจจะมีตัวดีๆให้เราสามารถที่เล่นรอบได้นะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือหุ้นเล็กๆนะฮะให้ดูว่าเมื่อหุ้นใหญ่ขึ้นไม่ได้นะครับหุ้นกลางขึ้นไม่ได้หุ้นเล็กก็จะขึ้นมานะฮะยังสามารถ ทำมาหากินในตลาดหุ้นได้อยู่โดยการที่ ใช้เงิน ใช้เงินน้อยๆนะครับธีมหลักของปีหน้าน่าจะเป็นปีของการแกะพอร์ตหุ้นนะครับถือเงินสดให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยจะจะเป็นหนทางรอดของนักลงทุนในการมีเงินไว้ลงทุนเมื่อตลาดลงลงแรงนะครับ ซึ่งเราคาดว่าอาจจะเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะตลาดจะลงนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเตรียมเงินสดไว้นะครับติดหุ้นนะครับทยอยขายไปนะครับขึ้นไปอย่าไปไล่ตามนะฮะรอรอ panic แล้วก็ค่อยซื้อนะครับ กลยุทธ์ในปีหน้าก็จะเป็นตามที่ที่บอกไปนะฮะ ก็ขอให้นักลงทุน ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะครับปีหน้าคิดว่าเป็นปีแห่งการขายนะครับผมเชื่อว่าปีหน้าหุ้นขึ้นนะครับแต่เป็นปีแห่งการขายหุ้นมากกว่าเป็นการซื้อหุ้นนะครับ
ต่อนะคะอ่ะวันนี้เราก็จะมาดวลคนชงคนนั้นกับคนดวงดีคนนี้อ่ะ
ครับ <coughs> ก็ก็เน้น Elliott Wave เลยนะครับ ก็เป็นคือผม การวิเคราะห์เนี่ยผมผมใช้วิธีนี้มาโดยตลอดตั้งแต่เข้าวงการมานะครับ ก็คือทุกอย่างแหละ อันนี้อาวุธสำคัญจังหวะ timing เนี่ยก็คือใช้ Elliott Wave นะฮะก็ เป็นอะไรที่ถนัดที่สุดก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับหรือว่าวิธีดูยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็อาจจะผิดหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าปีหน้าก็ชงถูกไหมฮะแต่ว่าก็น่าจะถูกนะ นะฮะ มาเริ่มกันที่ ก่อน นะฮะมีปัญหาเหมือนกันเรื่องเรื่องเรื่องเปิดนะฮะ
ค่ะเอาไปหน้าพี่อ๋องเลยนะอันเลื่อนเลยค่ะ โอเค
ครับก็ผมเกริ่นก่อนละกันนะครับผมดูตลาด พัฒนาแล้วเป็นยังไงนะคะก็เริ่มที่ ตัว ดัชนีดาวโจนส์นะครับจะเห็นว่าถ้าดูดูภาพ ระดับสัปดาห์เนี่ยนะครับคือที่ที่อยากชี้ให้ดูเนี่ยนะครับขอยืนแล้วกันเพื่อจะ ให้เห็น pointer นะฮะ คือ time frame time frame ของตัวทุกตัวที่จะบอกใน ในวันนี้นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่คลื่นหนึ่ง เห็นนะครับคือจะเป็นช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า นะครับซึ่งเป็น ตัวของ หลังเกิดวิกฤตซับไพรม์ไปแล้วนะครับแล้วก็ อย่างที่รู้กันก็คือมี คิว อี เข้ามานะครับทุกตลาดเลยปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ time frame ไม่เหมือนกันนะครับถึงจะบอกว่าตอนนี้ตลาดพัฒนาแล้วกับกำลังพัฒนามัน time frame มันมันเคลื่อนกันอยู่นะครับซึ่ง ในที่นี้จะเห็นว่าเป็นเป็นตัวดาวโจนส์เป็นอยู่ในคลื่นสี่นะครับ ผมเขียนบนบนหัวว่าหากไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย จุดนะครับก็ แสดงว่าขึ้นสี่จบแล้วนะครับอันนี้ว่า ตีตาม trend line นะครับขึ้นสองไปขึ้นสี่ถ้าเกิดว่า ขึ้นสี่จบแล้วเนี่ยไอตัวการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันไม่ควรจะต่ำกว่านะครับ หนึ่งหมื่น หกพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย จุดนะครับแล้วก็ ขึ้นห้านะครับเป้าหมายประมาณใกล้ๆ สองหมื่น จุดนะครับ คือตลาดพัฒนาแล้วไม่น่าห่วงนะครับ ตัว เอส แอนด์ พี ก็เหมือนกัน ภาพคล้ายตัวดาวโจนส์เลยนะครับก็คืออยู่ในอยู่ในคลื่นสี่ แต่ ตัวคลื่นห้าเนี่ยผมมองตัว เอส แอนด์ พี เนี่ยอาจจะยาวกว่าเพราะว่าภาพที่แล้วดาวโจนส์เนี่ยคือถ้าเป็นความรู้เรื่องคลื่นเนี่ย คลื่นสามต้องไม่สั้นที่สุดนะครับตัวดาวโจนส์เนี่ยคลื่นหนึ่งยาวสุดแล้วดังนั้นเนี่ยคลื่นห้าจะต้องสั้นกว่าสามนะครับแต่ เอส แอนด์ พี เนี่ยคลื่นสามยาวประมาณเท่ากับคลื่นหนึ่งนะครับคลื่นห้าก็คือวัดได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย จุดนะครับอันนี้เป็นอีกตลาดหนึ่งของ เอส แอนด์ พี ตลาดพันธบัตรนะครับเป็นยังไง จบแล้วนะฮะตลาดพันธบัตรที่เป็นตัวตัวชาร์ตที่ลงมาเนี่ยก็คือแสดงว่ายิวเนี่ยมันลดลงใช่ไหมครับราคาพันธบัตรปรับเพิ่มขึ้นอันนี้มองเป็น เอ บี ซี ก็คือขา A ขึ้นมาเป็น B แล้วก็ C มีห้าคลื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ็ม เอ ซี ดี Divergence นะครับแสดงว่าตอนนี้ตลาดพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยล้อไปกับเฟดแล้วว่า คือตลาดฟันธงแล้วว่าเฟดต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆนะครับมันเลยสะท้อนมาที่ตลาดพันธบัตรก็คือยิว เริ่มปรับตัวขึ้น นะฮะ ยังไงต่อ มาดูค่าเงินสหรัฐบ้าง ดอลลาร์จะเห็นว่าอ่อนแข็งค่ามาสักระยะแล้วนะครับก็คือผมมองเป็น A นะครับ A B แล้วก็ขา C มีห้าคลื่น อันนี้ทำคลื่นสี่อยู่ ซึ่งดอลลาร์เนี่ยจะขึ้นไปทำไฮประมาณ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยห้า จุดอันนี้ดูดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย โอ นะครับก็คือจะเป็นช่วงที่ เฟดขึ้นดอกเบี้ยแหละก็คือประมาณช่วงเดือนธันวาคมประชุมวันที่สิบหกธันวาใช่ไหมฮะคือจากนี้ไปเนี่ยมองว่าดอลลาร์สหรัฐจะแข็งได้ต่อแต่ มองเป็นรอบสุดท้ายแล้วรอบท้ายแล้วของขา C นะครับหลังจากนั้นเนี่ย คาดว่าหลังเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับสิบหกธันวาคมอันนี้เงียบมากเลยนะฮะผมบรรยายเป็นวิชาการมากไปหรือเปล่าครับใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้อันนี้ขอขอเกริ่นก่อนนะครับขนาดเกริ่นนะครับพี่ยาวเหมือนกันนะ คือมองว่าหลังสิบหกธันวาไปอ่ะนะครับ ตลาด อันนี้จะเริ่มมีการ take profit ดอลลาร์แล้วนะครับคือตลาดจะมองไปว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยช็อตแรกแล้วเนี่ยจะไม่ขึ้นแบบมีอัตราเร่งคือหยุดสักพักหนึ่งไปเลย ขึ้นช็อตแรกแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หยุดไปเลยนะฮะทำให้ดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าได้นะครับอันนี้คือคือภาพตลาดของของตลาดพัฒนาแล้ว ยุโรปกันบ้างนะฮะ
จะเอารอบโลกเลยน้อง
นะฮะรอบโลกนะฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
คือ ผมก็ทำทำการบ้านมาเหมือนกันนะพี่เห็นไหม
ค่ะอ๋อค่ะพี่ไม่ได้ว่าน้องค่ะอย่าเพิ่งว่าพี่
นะฮะ นะฮะตลาดยุโรปก็ภาพเหมือนกันเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ เออ
อยู่ในคลื่นสี่เหมือนกันนะฮะ ข้ามไปดีกว่า มันมีไฮไลท์สำคัญอยู่นะครับ
ค่ะ อ่ะสละยังไงคะ
เงินยูโรก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือยัง อ่อนค่าได้ต่อตามที่ อี ซี บี จะทำ คิว อี นะครับก็เป็น เอ บี ซี เอ็กซ์ เอ บี ซี สองชุดอยู่ในขา C ยังไม่จบ นะฮะนิคิ อันเนี้ยน่าสนใจ นะฮะคือถ้าเกิดในในบรรดาตลาดพัฒนาแล้วอะผมมอง ปีหน้า นะครับถ้าใครซื้อกองทุนนะซื้อตลาด อันนี้ครับนิเคอีอะผมมองยังขึ้นได้ต่ออยู่เยอะเลยสังเกตดูตามชาร์ตนะฮะคือ
กองทุนนี้คือ
จบแล้วนะครับไม่ใช่ขึ้นจบแล้วนะลงจบแล้วนะฮะ ก็คือ เอ บี ซี อันนี้มองเป็น เอ บี ซี นะครับทั้งยวงเลยอันนี้เพิ่งเริ่มขึ้นหนึ่งเองสองแล้วปัจจุบันนะถ้ามองไม่ผิดนะฮะคือจะเป็นสามของสามนะฮะ ถ้าใครซื้อกองทุนผมว่าเนี่ยน่าสนใจนะครับสำหรับตัวตลาดนิเคอิ ถัดมาเงินเยนนะครับเงินเยนก็แข็งค่าตามเอ้ยอ่อนอ่อนค่าตามนิเคอินะครับ ไม่มีอะไร นะครับแถมอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่เข้าตลาดไทยนะฮะเห็นไหมครับไปรอบโลกเลย นะฮะเดี๋ยวพักพักผมก่อนไหมฮะ
ค่ะ
ให้ครูไก่
อ่ะเหรอโอเคอ่ะ
ดีป่ะครับหรือว่าให้ผมผมต่อเลย
ได้ได้ค่ะเชิญเชิญค่ะ
ต่อเลยนะครับ
เอาให้จบไป
จบนะ
ค่ะ <laughs>
ตลาด สินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็ดูดูน้ำมันก่อน น้ำมันมองก็ยังไม่จบนะฮะก็คือเป็น เอ บี ซี สองชุด นะครับ A B C X A B C ขา C มีห้าคลื่นหนึ่ง สอง สามตอนนี้ปัจจุบันอยู่ในอยู่ในคลื่นสี่นะครับอาจจะเด้งมาที่ประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าเหรียญ นะครับแต่มองผมมองลงต่อ นะครับเป้าประมาณสามสิบสามถึงสามสิบสี่เหรียญดังนั้นตัว กลุ่มพลังงานก็ยังไม่น่าเล่นนะครับคือถ้าคิดตามไม่ง่ายเลยคือหุ้นกลุ่มกลุ่มนี้จะมาเมื่อตลาดพังแล้วเท่านั้น นะครับตลาดปลายรอบกลุ่มพลังงานถึงมานะฮะตอนนี้ยังไม่ใช่ timing ยังอีกสักพักเลยเพราะว่าตลาดหุ้น ก็เพิ่งเริ่มเองนะเพิ่งเริ่มขึ้นเอง นะฮะหัวเราะ
หุ้นไหนอะ
หุ้นอื่นหุ้นต่างประเทศ
โอเค
นะฮะ
ค่ะ
ทองก็ยังไม่น่าเล่นเหมือนกันก็คือปิดรอบเลยตรงนี้ทองจะขึ้นก็ต่อเมื่อเงินเฟ้อต้องมาก่อนซึ่งตอนนี้มันต่ำมากนะฮะ สุดท้าย นะฮะเป็นตลาดตลาดทิพย์คือที่ผมอยากผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้เห็นภาพอะไรผมอยากว่าให้เห็นภาพว่า timing เนี่ยมันคาดเคลื่อนกันคือ ถ้าผมนับตั้งแต่ตรงนี้นะครับ subprime สองพันแปด สองพันเก้า จะเห็นว่าตลาด พัฒนาและเอ่อกำลังพัฒนาหรือว่าตัวทิป market เนี่ยขึ้นมาครบห้าคลื่นแล้วเห็นไหมฮะอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นสามคลื่นใหญ่แต่ที่โชว์เมื่อกี้ตลาดสหรัฐ เอส แอนด์ พี มันยังแค่ขึ้นสี่เองนะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยว่าทำไมตลาดพัฒนาแล้วถึง outperform แล้วก็มองไปถึง ปีหน้าด้วย ว่าก็จะเป็นอย่างเช่นปีนี้ต่อไปนะครับ เพราะว่าไอ้ตลาดอย่างอย่างตัว อินโดเนี่ยขึ้นมาครบห้าคลื่นแล้วสามคลื่นใหญ่ตรงนี้เป็น คลื่นสี่ซึ่งเล่นยากมากมัน complex มันซับซ้อน นะครับสำหรับตัวตลาด กำลังพัฒนาแล้วก็ ฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับก็คือจบ ขึ้นสามใหญ่แล้วลงเป็นคลื่นสี่ นะมาถึงเซตละนะฮะ เซตภาพ ผมมองเป็นเป็นสองกรณีนะครับสำหรับตัวตัวเซตนะฮะ หนึ่ง สองและจุดเริ่มต้นตรงนี้นะฮะตั้งแต่ subprime มาแล้วก็จบมี คิว อี เข้ามาใส่เงินเข้ามา ตลาดบ้านเราแปลกนะฮะคือ เป็น fifth wave failure นะฮะคือขึ้น เอา underperform มากกว่าชาวบ้านเขาเลยขึ้นน้อยมากนะฮะซึ่งถ้าเป็นกรณีเนี้ยกรณีแรกเนี่ย มันเพิ่งเริ่มแค่ขึ้นสี่เองนะ นะฮะแล้วผมมอง ยังลงไม่จบด้วยนะครับจะลงไปประมาณหนึ่งสองเจ็ดสี่ นะครับตอนเนี้ยรอบเนี้ย นะครับหนึ่งสองเจ็ดสี่อันนี้เป็นในส่วนของกรณีแรก นะฮะสรุป ก็ไม่ต้องอ่านกันเลยนะฮะที่บอกไปแล้วนะครับสรุป แต่มีอีกกรณีหนึ่งที่ผมมองนะฮะก็คือสมมุติว่า ไอ้ที่ขึ้นมาหนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยมัน มันไม่ใช่ fifth wave failure นะแต่มันอาจจะเป็น X ของคลื่นสี่ทั้งยวงเนี้ยเป็นแค่คลื่นสี่ส่วนหนึ่งของคลื่นสี่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคสเนี้ย ตลาดบ้านเราจะคล้ายกับตลาดพัฒนาแล้วก็คือปีหน้า จะ outperform นะฮะชอบอะไรมากกันครับกรณีไหน สองใช่ไหมฮะแล้วมันคาดว่าจะเกิดไหมฮะ กรณีสอง นะฮะถ้าเกิดก็คือ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ที่ผมมองไว้
ปีหน้าเหรอ
นะฮะ ปีหน้าก็เขามองไว้ผมก็ต้องมองอย่างนั้น
โอ้ย มีอ๋องคนเดียวเท่านั้นเอง
ไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะคือเป็นการประชุมกันระหว่างฝ่าย research ว่า
โอ้โห ความผิดไปอยู่นู่น
ว่า ว่าเขามองเหมือน หนึ่งพันแปดร้อย จุดผมก็ผมก็ต้องใช่ไหมต้องตามบริษัท
ค่ะ เชื่อเปล่า
เชื่อไหมฮะ
พันแปดเอาเชื่อด้วยเหรอ
แต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวคือคือคือปีหน้าเนี่ยปีหน้าปีหน้ามีอะไรฮะ
พันแปดแล้ว
พันแปดร้อย
สองคนยังอยู่พันหกข้างล่างอยู่เลย
คือคือที่มัน
ฟังยังไงอยู่พันหกอยู่นั่นน่ะ
ที่มันมองเข้าเคสนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
แล้วมองปีหน้าจะ outperform เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปีหน้าจะมี story เรื่องการเลือกตั้งถูกไหมฮะคือในช่วงในช่วงปีหน้าเนี่ยตอนนี้กำลังร่างรัฐธรรมนูญอยู่ซึ่งฉบับแรกไม่ผ่าน
ค่ะ อ่า
ถูกไหมฮะตอนนี้กำลังร่างใหม่เสร็จจะทำประชาพิจารณ์ซึ่งถ้าผ่านเนี่ยมันอาจจะมีธีมที่ว่า election rally ก็ได้ถูกไหมฮะเพราะว่าเลือกตั้งกำหนดไว้มิถุนายนปีหกสิบ
เมื่อไหร่นะ กลางปีอีกสองปีนะอืมอืมอืม
อีกสองปีแต่ว่าปีหน้าจะมี story เรื่องนี้เยอะเลยซึ่งถ้าเกิดเป็นในทางที่ดี นะฮะเป็นทางที่ดีนะ อันเนี้ยจะเข้าเคสนี้ผมมอง นะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่คือตอนนี้เซ็ตจะลงมาก่อนผมว่าเดือนธันวาตลาดไม่ค่อยดี นะครับฉะนั้นถ้ามันลงมาพันสามไม่ต้องตกใจนะฮะตามที่ผมบอกไว้นะฮะแต่ว่า
ค่ะ อืม
เป็นโอกาสในการซื้อนะฮะ
ลงเพื่อขึ้นของอ๋อง
ลงลงคือผมมองเดือนธันวาหุ้นไม่ดี
ค่ะ
หุ้นไม่ดีคืออาจจะหลุดพันสามด้วย
อ่า
ประมาณลงมาโลเก่าอ่ะหนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดห้าที่มองไว้เมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่
ค่ะ
คือลงมาแล้วมันจะเด้งใช่ไหม ไอ้เด้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะบอกแล้วว่ามันจะเข้าเคสหนึ่ง
อืม
หรือเคสสอง
ค่ะ
ถ้าเข้าเคสหนึ่ง
ปี
ตลาดก็จะเล่นยากต่อไปนะฮะก็จะเน้นการ trading ระยะสั้นๆมากกว่านะครับเดี๋ยวเชิญครูไก่ดีกว่า
ค่ะ อ๋อโอ้อ๋องอ๋องยังยืนพันแปดอยู่ใช่ไหมน้อง
ครับ ผมยังยืนพันแปดอยู่นะครับหวังว่าจะเข้าเคสที่สองนะครับ
โอ้โห เชื่อและมันและ
นะฮะ
ตามต่อไปอีกสองปี
ครับครูไก่ครูไก่มอง
อ่ะเดี๋ยวไปดูครู
พันสองใช่ไหมไม่ใช่ พูดเล่นนะครับ
ค่ะอ่ะอ่ะของคุณอ๋องนะคะอ่ะของครูไก่แล้วคะอ่ะ
ครับ
โอเค
อ่ะ
ก็อย่าง
เดี๋ยว pointer ให้ครูไก่นะอืมค่ะเดี๋ยวเราจะสวิตช์ไปที่จอของครูไก่เขานะคะ
ค่ะ คือทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเซ็ตจะเป็นแนวโน้มไหนใช่ไหมคะ ก็จริงๆอ่ะมองไว้ทั้งสองแบบเหมือนกัน อขอถามนิดนึงใคร เคยเรียน Elliott Wave กับครูบ้างคะยกมือนิดนึงค่ะ
ค่ะพอมีนะคะครูไก่พอมีเออ
เออโอ้พอมี พอมีค่ะพอมี
ค่ะ
คือถ้าเคยเรียน Elliott Wave มันเนี่ยก็คือจะได้คุยภาษาเดียวกันนะคะ โอเค อย่างที่เราดูกันนะคะ ก็คืออย่างแบบแรกเนี่ย แบบแรกเนี่ยก็คืออย่างที่คุณอ๋องบอกว่าตรงนี้เป็นสามใช่ไหมคะ ก็คือ
ครับใช่ครับผม
สามสี่แล้วก็ห้าที่เป็น
ห้า
failure ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ลงมาเป็นสี่ใหญ่
ครับ
นะคะ แล้วก็จะขึ้นกลับไป เป็นห้าใหญ่ นะคะแล้วอีกแบบ
หวังว่าหวังว่านะครับ
หวังว่าก็คือ
<laughs> หวังว่า
แต่อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นแบบที่ตรงนี้เป็นสามแล้วก็สี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ sideway ออกข้าง นะคะ ถูกต้องไหม นะคะ เรามาดูประวัติจากที่ผ่านมาที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ขอขอกราฟเต็มๆค่ะโค้ช ตั้งแต่เปิดตลาด ค่ะ
อันนี้กราฟประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้กราฟเซต
เมื่อสองห้าหนึ่งแปดเนาะ
ค่ะ
นี่สองห้าห้าแปด
โอเค นะคะ
Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข